สวัสดีครับวันนี้ก็ เรายังอยู่กับประเด็นเงินดิจิตอลนะครับ 10,000 บาทอีกตามเคยนะครับ ก็มีความคืบหน้าล่าสุดนะครับ ก็ถือว่าเป็นการชัดเจนแล้วนะครับ สำหรับรัฐบาลใช้งบประมาณแจกเงินดิจิทัลนะครับด้านนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรี ช่วยนะครับการคลังนะครับ รับต้องทำงบผูกพัน ป้องขาดแคลนแหล่งเงินนะครับย้ำ รอนายกนะครับเชษฐานะครับ แถลงทีเดียวนะครับวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้ชี้ไม่กระทบเชื่อมั่นนะครับ เมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายนนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผย ความคืบหน้านโยบายแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตของรัฐบาลว่า นายเชษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง จะเป็นผู้แถลงข้อสรุปแนวทางการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต ด้วยตนเองนะครับในวันศุกร์ที่ 10 พฤศจิกายนนี้ทั้งนี้ ในการประชุมคณะรัฐมนตรีวันพรุ่งนี้ก็คือ 7 พฤศจิกายนนะครับจะมีการรายงานผลการประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนโครงการเติมเงินดิจิทัล 10,000 บาทที่ได้ข้อสรุปไปก่อนหน้านี้ ส่วนที่ประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่จะพิจารณาสรุปอย่างไร ต้องรอความชัดเจนนะครับในวันที่ 10 พฤศจิกายนนะครับ ในสัปดาห์นี้คลังจะไม่มีการประชุมคณะอนุกรรมการแจกเงินเพราะ ได้ข้อสรุปรายละเอียดเสนอไปยังคณะกรรมการชุดใหญ่แล้ว โดยจะมีรายการรายงานต่อครม.ในวันพรุ่งนี้นะครับก็คือวันที่ 7 นะครับ จากนั้นนายกรัฐมนตรีท่านจะแถลงเองในวันศุกร์ที่จะถึงนี้ นายจุลพันธ์กล่าวนะครับ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ยังกล่าวอีกว่าสำหรับการใช้จ่ายจะผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังหรือไม่ขณะนี้ยังไม่สรุปนะครับ ต้องรอให้ทางธนาคารกรุงไทยเสนอมาก่อน ซึ่งเราไม่ติดขัดว่าจะพัฒนาแอปใหม่หรือใช้แอปเป๋าตังแต่ ตัวบล็อกเชนนะครับจะต้องมีการพัฒนาขึ้นดังนั้น ต้องดูเรื่องการพัฒนาบล็อกเชนจะเสร็จเร็วหรือช้านะครับ เพราะอาจจะมีผลต่อระยะเวลาการแจกเงินด้วยนะครับ เมื่อถามว่ากรณีที่รัฐบาลมีแนวทางการใช้งบประมาณมาใช้จ่ายในโครงการนี้ ซึ่งจะมีระยะเวลาการจัดสรรงบประมาณราว 4 ปีจะกระทบต่อความเชื่อมั่นในการรับเงินดังกล่าวหรือไม่ นายจุลพันธ์นะครับกล่าวว่าเชื่อว่าไม่กระทบเนื่องจาก รัฐบาลยืนยันจะจัดสรรงบ เงินให้อย่างแน่นอนโดยเม็ดเงินที่จะมีการใช้จ่ายจำนวนแสนล้านต่อปีจะเป็นแรงจูงใจให้ ร้านค้าเข้าร่วมทางนี้การ จัดสรรงบประมาณในแต่ละปีรัฐบาลจะจัดทำเป็นงบผูกพันนะครับเพื่อป้องกันปัญหาการขาดแคลนของ แหล่งเงินนั่นเองนะครับ ด้านนายจุลพันธ์นะครับก็ย้ำอีกว่านะครับ ข้อสรุปทุกอย่างนะครับ จะ มีผลนะครับก็คือ นายกรัฐมนตรีนะครับจะประกาศในวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้นะครับเพื่อ เป็นข้อสรุปของ การประชุมใหญ่นะครับ ระหว่างในกรณีโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ตนี้นะครับ ความชัดเจนก็คือสรุปก็คือความชัดเจนก็คือวันที่ 10 พฤศจิกายนนะครับท่านผู้ชม วันที่ 10 เราก็จะมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งให้เราด้วยนะครับเราจะกลับมาอัปเดตอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ